แอปเปิ้ล
แล้วเนี้ยล่ะ B
บี
ตัวอะไรเนี่ยอันเนี้ยตัวอะไร
บัส
บัสรถบัสแล้วเนี้ย
มอ
มอภาษาอังกฤษว่า
อังกฤษ
cow หรือเปล่า
cow
แล้วเนี้ยหมาหมาเนี่ยเอาภาษาอังกฤษว่าอะไร D อะไร D อะไร
D
D dog
dog
แล้วเนี้ยล่ะแล้วเนี้ย
สิงโตนี่
อ๋ออ๋อสิงโตนี่แล้วอันนี้อะไร อันนี้อะไรโอ้โหนี่อันนี้อะไรนี่โมเดลนี่อันนี้อะไรนี่นี่นี่แม่ชี้อะไรนี่เนี่ยแม่ชี้อะไร
Sun
Sun พระอาทิตย์อันนี้ล่ะ
สิงโต
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มี
อันนี้ร่ม อ่ะร่มร่มแล้วนี้ล่ะ
จานจาน
ไม่ใช่ อันนี้ส้ม อ๋อ จัน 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 moon
มูนู
Moon แล้วเนี้ย orange
Orange
อันนี้ jelly
ยี่
jelly อันนี้อะไร
จิม
ติมยังไง ติมกินยังไง อร่อยเปล่า
อร่อย
อร่อย แล้วเนี้ยล่ะ
ข้าว
ไม่ใช่ข้าวครับ ไอศครีมอันนั้นอะ
ครีม
กินน่ะ เอาไว้กินน่ะ
ไว้
กินยังไง กินใหม่ดิ กินอ้ำ อ้ามนี่อะไรนี่นี่อะไรนี่ ที่พ่อสอนเมื่อกี้
รถบัส
ไม่ใช่บัสนะอันเนี้ย อันนี้อะไร อันเนี้ยบัสถูกแล้ว แต่เนี้ย van V van อันนี้อะไร แม่โมเดลนี้อะไรม้าลายภาษาอังกฤษว่าอะไร Zebra
เนี่ย
อันนี้อะไร ชี้อันเนี้ย
จ้า
ไม่ใช่
World.
World.
เร็ว
W
มิว
เอา one two three ดีกว่า อันนี้ one
One.
อ่ะ two
Two.
แล้วก็
Five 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 five.
Five แล้วอะไร five แล้วอะไร five แล้วก็ six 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 แล้ว seven seven เนี่ย
นี่
แล้วก็ eight
Eight.
Nine.
Nine.
10.
10. 10.
อ่ะ one.
One.
Two.
Three five.
อ่า
Five.
อ่ะ
Five.
Five แล้วอะไรอ่ะ five แล้วอะไรอ่ะ
Five.
Five แล้ว six สิ six
Six.
Seven.
Seven.
Eight.
Eight.
Nine.
Nine.
Nine แล้วอะไร
Nine 10.
Nine.